กฤษณะสังหารศัลวะ ศัลวะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งมรติกา โกรธแค้นที่กฤษณะไม่เลือกเขาเป็นพันธมิตรในการทำสงครามที่กุรุเกษตร ด้วยความแค้นนี้ เขาจึงสาบานว่าจะทำลายทวารกาเมืองอันเป็นที่รักของกินะให้ราบคาบ ศัลวะได้บำเพ็ญตบะอย่างหนัก เพื่อขอพรจากพระศิวะ และได้รับวิมานที่สร้างจากโลหะ สามารถเคลื่อนที่ได้ตามใจนึกนามว่าเสาสุภะพร้อมด้วยกองทัพอันเกรียงไกร เขาจึงมุ่งหน้าสู่ทวารกาด้วยความมุ่งมั่นที่จะแก้แค้น ศัลวะมาถึงทวารกาและเริ่มโจมตีเมืองอย่างหนักหน่วง เสาสุภลอยอยู่บนท้องฟ้าพ่นอาวุธร้ายลงมาใส่ทวารกา กองทัพของศัลวะเข้าประชิดกำแพงเมือง เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดทหารของทวารกาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะป้องกันเมือง แต่ด้วยอานุภาพของเสาสุภะและกองทัพที่แข็งแกร่งของศัลวะ ทำให้สถานการณ์ของทวารกาเริ่มเข้าขั้นวิกฤต กฤษณะที่ประทับอยู่ที่เมืองอินโสรปรัตทรงทราบถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับทวารกา จึงรีบเสด็จกลับไปยังทวารกาพร้อมด้วยพระราม เมื่อมาถึงกฤษณะทรงเห็นเมืองกำลังถูกโจมตีอย่างหนัก พระองค์ทรงกริ้วมากที่ศัลวะบังอาจทำลายเมืองของพระองค์ กฤษณะจึงสั่งให้กองทัพเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ กฤษณะขึ้นประทับบนรถศึก และเข้าปะทะกับศัลวะอย่างดุเดือด กฤษณะทรงใช้จักรสุทัศน์ฟัดเข้าใส่เสาสุภจนพังทลายลงมาจากนั้น กฤษณะจึงเข้ากระกอบศัลวะตัวต่อตัว ทั้งสองต่อสู้กันอย่างยาวนาน แต่ด้วยอานุภาพของกฤษณะศัลวะจึงพ่ายแพ้และถูกสังหารในที่สุด ทวารการอดพ้นจากภัยพิบัติ และกฤษณะทรงได้รับการสรรเสริญจากประชาชน